สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูยำกุนเชียงเนื้อกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็คือกุนเชียงเนื้อนะคะ อันนี้ก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงที่ไว้ยำนะคะ นั่นก็คือหอมใหญ่ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ผักชี ต้นหอม แล้วก็พริกนะคะ อ่า ใครจะใส่เป็นขึ้นช่ายก็ได้นะ ผักชีอ่ะ แล้วแต่เลย อันนี้ก็จะเป็นมะนาว เป็นน้ำมะนาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือจะใครจะใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ และส่วนนี้ก็เป็นแตงกวา นี่แตงแตงกวาเราก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ถ้าเราปอกเปลือกแตงกวามันก็จะอร่อยนะคะ กินง่าย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ แค่นี้เลย วัตถุดิบมันง่ายๆ มีแค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทอดกุนเชียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มายำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ อ่ะ น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ มะนาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็หรือใครจะใส่เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ นี่ทางร้านขอใส่น้ำเชื่อมนิดนึง ได้ แต่ถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมก็ไม่เป็นไรนะคะ น้ำตาลก็พอแล้วค่ะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลมันจะจะละลายอะค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะคะ
แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ พริก ก็ผักชีนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หอมแดงค่ะ ก็ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ อ่า เราก็ใส่ทุกอย่างไป พร้อมกันเลยค่ะ อืม อ่า อันนี้ทางร้านยังไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะ เพราะว่า หอมชี เอ้ย ผักชีก็อร่อยแล้วนะคะ แตงกวาค่ะ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ อืม ขาดเหลืออะไรก็เติมได้นะคะ คนทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่กุนเชียงค่ะ อืม แค่นี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่เราก็จัดจานได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ น่ากินมากๆเลย อืม น่ากินนะคะ นี่ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็ เมนูยำกุนเชียงเนื้อนะคะ